สวัสดีครับ ขอรีวิว Air 4 ของ AOXY นะครับผม จะใช้กับเครื่อง MITSUBISHI PAJERO นะครับ 2005D นะครับ ว่าพี่เขาแนะนำว่าใช้ดีนะครับ ผมก็เลยมาใช้เพิ่งได้เมื่อ สดๆร้อนๆนะครับ ว่า ผมก็เลยเพิ่งมาติดตั้งเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับว่ารอบเครื่องกับอัตราเร่งมันเป็นยังไงนะครับ ไปครับ เห็นนะครับว่าไฟไม่มีโชว์นะครับ ไฟไม่มีโชว์นะครับ อันนี้เลขไมล์คันนี้เดิมๆนะครับ ที่แสนกับ9,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ โอเครอบมาไวมากครับผม รอบมาไวมากนะครับ เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ ว่า iPhone นี้ใช้ดียังไงนะครับ สอบถามเบื้องต้นได้กับของเพจของพี่เขานะครับ ของ AOXY ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ